ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับครอบครัวของคุณมาลีจิรศักยกุล ที่เป็นผู้มีใจบุญได้บริจาค เครื่องไม้ใช้สอยให้กับชุมชนและโรงเรียนวัดต่างๆ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับคุณพี่มาทางครับสวัสดีครับคุณครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทราบข่าวว่าคุณพี่มาลี ได้มีการบริจาคสิ่งของให้กับชุมชนและโรงเรียนต่างๆเนี่ย ที่ไหมฮะ
ก็บริจาคกับคุณนันมาสามที่นะคะ ก็มี มีเครื่องสีข้าวให้กับโรงเรียนสัตยาไสยแล้วก็เครื่องสีข้าวให้กับวัดดอยผาส้ม แล้วก็กังหันลมให้กับ
โรงเรียนได้ที่ที่นาแรงรักแรงฝัน
ให้กับ แรงรักแรงฝันกาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรี ครับก็มีที่พระบรมพระบรมธาตุดอยผาส้ม
ค่ะ
อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ครับแล้วก็มีที่
โรงเรียนสัตยาไสยของดรอาจองค์ค่ะ
โรงเรียนสัตยาสายของดรอาจองครับครับ ในการทำกิจกรรมพวกนี้ ปกติแล้วทำเยอะไหมฮะ
ธรรมดาเนี่ยเราจะทำ เพิ่งเพิ่งจะเริ่มมาทำระยะหลังเนี่ยที่พอจะเข้าใจเรื่องเรื่องเรื่องของทานศีลภาวนานะคะ เพราะว่าเดิมเราก็เป็นลูกคนจีนจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้พอเราเริ่มเข้ามาสนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมบ้างเนี่ย เราก็จะเริ่มเข้าใจว่า เหตุใด เกิดอย่างอะไรทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปเพื่อจะได้ เพื่อคนจะได้มาใช้วิธีเป็นการช่วยในการดับทุกข์ได้บ้าง
แล้วปกติ คุณพี่มาลีนี่ประกอบอาชีพอะไรฮะปกติ
ก็มีโรงงานทำ กาวซีเมนต์สำหรับปูกระเบื้องนะคะแล้วก็กาวยาแนวสำหรับยาร่องกระเบื้องแล้วก็มีโรงงานทำ สารเคมีที่สำหรับพิมพ์ลาย พิมพ์ลายกระเบื้องอะค่ะ
ให้คุณพี่เนี่ยลองฝากแนวคิดไปกับกลุ่มทำธุรกิจโรงงานอะไรต่ออะไรพวกนี้ ที่เขาไม่ค่อยมีเวลามาทำเรื่องสังคมมีแต่เวลาหาเงินพอดี
ก็ธรรมดาเนี่ยนะคะชีวิตคนเราเนี่ยต้องการแค่ปัจจัยสี่เบื้องต้นแต่ปัจจัยสี่ของแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นกับตัวโลภะเนี่ยมันแตกต่างกันคือว่าบางคนก็อยู่บ้านธรรมดาได้บางคนก็ต้องบ้านมีหลายร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยฮะเคยเจออยู่หลังหนึ่งเขามีสองร้อยล้าน
ครับ
แต่ค่าบำรุงรักษาเนี่ยก็ต้องเดือนละสองสามแสนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหาเงินมาบำรุงรักษาบ้านที่เขา ที่เขาสร้างมา
มันใหญ่เกินตัว
มันใหญ่คือเป็นภาระ ถ้าเขาไม่ตัดภาระเขาตัดภาระอยู่อย่างสบายสบายแบบว่าพออยู่ได้อย่างเงี้ยกินกินธรรมดา ใช่ไหมฮะแล้วก็ แต่งเสื้อแต่งตัวธรรมดาไม่ต้องไปอวดใครไม่ต้องไป ไปไปประคัน ประชันขันแข่งกับใครอย่างเงี้ยคิดว่าชีวิตเขาที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยเขาก็พอใช้ไปตลอดชีวิตนะคะไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนและยังดีไม่ดีเขาเขารู้จักบริหารเขาเอาดอกเบี้ยอะไรเนี่ยมาบริจาคได้สบายๆค่ะ
ไปช่วยสังคมบ้าง ครับ วันนี้ก็ ได้พบกับ คุณพี่มาลีที่มาสัมผัสแล้วดูนี่ลักษณะเป็นของถึงข้าบดีคนคนหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ทำตัวติดดินนะแล้วได้ฝากแนวคิด ในชีวิตที่จะประกอบกิจกรรมต่อไปฝากไปยังนักธุรกิจทั้งหลายที่ คาดว่าจะมีปัญหาเศรษฐกิจในข้างหน้านี้ให้หันกลับมามองสังคมและหันกลับมาดูตัวเองกันวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่มาลีมาก
ค่ะ
โอ้